สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็พบกันเหมือนเดิมครับ ทุกวันจันทร์ครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปกราบหลวงปู่ท่อน ญาณธโรแห่งวัดศรีอภัยวันอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ท่านเป็นพระที่มีปฏิปทาดีเยี่ยมอีกรูปหนึ่ง ในสายของหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์ของท่านล้วนแต่เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นแทบทุกรูป ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คำดีหลวงปู่เทศหลวงปู่ชอบเป็นต้นครับ เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระอริยสงฆ์นั้นหมายถึงผู้เป็นศิษย์แห่งตถาคตที่ยึดมั่นอยู่กับการสืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงความบริสุทธิ์สง่างามควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในกรอบคำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมิมีด่างพร้อย ซึ่งรายการเปิดบันทึกตำนาน ได้สอหาเรื่องราวของท่านมานำเสนอแก่พุทธศาสนิกชนและท่านผู้ชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ด้วยความปรารถนาที่จะตอกย้ำแก่ชาวพุทธทุกท่านว่า แม้จะมีข่าวคราวที่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่วงการพระพุทธศาสนา เพราะการกระทำของผู้ประพฤติผิดในศีลในธรรมซึ่งได้เกิดขึ้นมาก แต่ศาสนาพุทธจะยืนยงอยู่เป็นสรณะในหัวใจของพุทธศาสนิกชนได้ ก็ด้วยความเชื่อมั่น ยึดมั่น และความเคารพนับถือที่ทุกคนมีต่อพระสงฆ์ผู้มีคุณค่าควรแก่การบูชา ดังภาษิตที่ว่า พึงบูชาผู้ที่ควรบูชา รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ จะพาท่านไปกราบสักการะพระสุปฏิปันโน ผู้สมควรอย่างยิ่งแก่การบูชากราบไหว้อีกรูปหนึ่ง ท่านคือหลวงปู่ท่อนญาณธโรแห่งวัดศรีอภัยวัน อำเภอเมือง จังหวัดเลย ทีมงานของเราได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่าน จึงทราบว่าท่านนั้นเกิดที่บ้านหินขาว ตำบลสาวัตถี จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันเพ็ญเดือนหก ซึ่งก็ตรงกับวันที่สามพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โยมบิดาของท่านชื่อแจ่ม โยมมารดาชื่อทา นามสกุลประเสริฐพงศ์ ท่านมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันจำนวน สิบเก้า คน ท่านเป็นคนที่หก หลวงปู่ท่านให้การสนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ยังเด็ก ขณะอายุได้สิบขวบ บางครั้งท่านชอบไปอยู่ในป่ากับหลวงปู่อุปนันท์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งหลวงปู่อุปนันท์ท่านมักจะกลางกรดให้หลวงปู่ท่อนนอนอยู่เป็นประจำ เมื่อหลวงปู่ท่อนอายุได้สิบเอ็ดขวบ ลุงของท่านได้ขอท่านไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนสาวัตถี แต่ทว่าหลวงปู่ท่อนท่านยังเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง จึงไม่อยากไปเรียนหนังสือ ท่านจึงมักถูกลุงเฆี่ยนตี แล้วก็ปล่อยตามใจท่าน ครั้นหลวงปู่ท่อนอายุได้สิบสามขวบ ลุงของท่านก็เกิดป่วยหนัก หลวงปู่ท่อนจึงนำลุงมารักษาตัวอยู่กับครอบครัวของท่านจนถึงวาระสุดท้าย หลวงปู่เล่าว่าในปีนั้นจำได้ว่าเป็นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งพอดีกับทางการได้ก่อตั้งโรงเรียนที่บ้านหินขาว หลวงปู่ท่อนจึงได้มีโอกาสเข้าเรียน และก็เป็นนักเรียนดีเด่นเนื่องจากสอบได้ที่หนึ่งทุกปี หลวงปู่ท่อนท่านศึกษาอยู่จนถึงชั้นประถมปีที่สามจึงต้องลาออก เนื่องจากว่าอายุเกินเกณฑ์ ท่านจึงได้มาเรียนต่อที่โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ภาคปลายที่บ้านหินขาวจนสอบเทียบได้ชั้นประถมปีที่สี่ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย โรงงานน้ำปลาไทยตราปลาหมึก ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ท่านผู้ชมครับท่านกำลังชมรายการเปิดบันทึกตำนานของหลวงปู่ท่อนแห่งวัดศรีอภัยวันจังหวัดเลยครับ หลวงปู่ท่อนท่านเล่าให้ฟังว่าในขณะที่ท่านอายุได้ยี่สิบเอ็ดปี มีอยู่คืนหนึ่งท่านฝันไปว่ามีงูใหญ่ตัวหนึ่งไล่หลวงปู่จากป่าจนมาถึงบ้าน ครั้นพอถึงบ้านงูใหญ่ก็กลายเป็นชายแก่ที่มีผมสีขาวเดินขึ้นบันไดบ้านมาบอกว่าจะยกลูกสาวให้สองคนแล้วก็จัดขบวนแห่พาหลวงปู่ไปส่ง ซึ่งในขบวนแห่มีผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านหลายคนร่วมขบวนอยู่ด้วยขบวนแห่ก็ได้พาหลวงปู่เข้าไปในป่าพอถึงจอมปลวกใหญ่ ต่างก็พากันเอาหลวงปู่ขึ้นวางไว้บนจอมปลวกแล้วก็เอาหญ้ามามุงทำหลังคาให้มองลงไปข้างล่างก็เห็นผู้หญิงสองคนนั่งเจียนหมากเจียนพลูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้สั่งเสียหลวงปู่ว่าให้อยู่ที่นี่แหละ ท่านเข้าบ้านไม่ได้แล้วพูดแล้วต่างก็พากันลากลับไป ครั้นหลวงปู่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็มีแต่ความกังวลใจไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านในภายภาคหน้า หลังจากนั้นประมาณสองสัปดาห์หลวงปู่เล่าว่าก็ได้มีผู้เฒ่าโสดาซึ่งเป็นผู้ใหญ่อยู่ในเมืองขอนแก่นได้มาหาพ่อของหลวงปู่ และพ่อของหลวงปู่ก็ได้คุยให้ฟังว่าท่านมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชอบเที่ยวเล่นเกรงว่าต่อไปจะเสียคน ผู้เฒ่าโสดาได้ฟังก็เอ่ยปากขอว่าจะให้ปรนนิบัติท่านพระอาจารย์คำดีประภาโสซึ่งก็เป็นพระกรรมฐาน แล้วก็ในขณะนั้นท่านพำนักอยู่ที่วัดป่าชัยวันจังหวัดขอนแก่น พ่อกับแม่ของหลวงปู่ก็ไม่ขัดข้องต่างก็พากันดีใจ แต่ว่าขอถามความสมัครใจของหลวงปู่ในวันรุ่งขึ้นซะก่อนซึ่งในขณะนั้นหลวงปู่ก็ได้แอบฟังอยู่ทำให้ครุ่นคิดตลอดทั้งคืนคิดไปต่างๆนานาว่าเมื่อท่านบวชแล้วจะนอนคนเดียวได้ไหมทานข้าวมื้อเดียวจะได้หรือเปล่า แต่ว่าภายในใจก็คิดว่าเมื่อผู้อื่นปฏิบัติได้ท่านก็ย่อมจะปฏิบัติได้เช่นกัน ครั้นรุ่งเช้าหลวงปู่เล่าว่าเมื่อพ่อถามท่านว่าจะให้บวชและไปอยู่กับท่านพระอาจารย์คำดีที่วัดป่าชัยวันหลวงปู่จึงได้ตอบตกลงใจทันที คุณพ่อคุณแม่ต่างก็ยกมือขึ้นโมทนาสาธุ พร้อมกับเตรียมการพาหลวงปู่ไปส่งซึ่งก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ตรงกับที่หลวงปู่ฝันไปทุกอย่าง พอไปถึงวัดบ้านหนองบัวทางวัดกำลังบูรณะหลังคาศาลา ผู้ที่ไปส่งต่างก็ช่วยกันมุงหลังคาศาลาพร้อมกับสั่งเสียให้หลวงปู่อยู่ที่วัดซึ่งก็คล้ายคลึงกับความฝันเป็นยิ่งนักส่วนผู้หญิงสองคนนั้น หลวงปู่บอกว่าเข้าใจว่าคงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่จะปรนนิบัติรับใช้ท่าน
เราบังคับเราเองนะ อย่าให้ผู้อื่นบังคับ ท่านก็สอนดีอย่างนี้นะ อืมทนได้ไหมล่ะโอ้ยได้ครับผม ฉันข้าวมือเดียวได้ไหมได้ นอนคนเดียวได้ไหมได้ ไม่กลัวผีเหรอ ก็ไม่เห็นสักทีเนี่ยถ้าเกิดมาผีไม่เห็นสักที ยังคุยโม้ไปกับท่านอยู่ครูบาอาจารย์ อยากเห็นมันอยู่อยากคุยอยู่ท่านก็หัวเราะ เอ้ยถ้าเห็นจริงๆเราจะวิ่งนะ ใจนึกไม่วิ่งนะ อะไรเราก็ เรียนมาจบแล้ว มวยเราก็เป็นอะไรเราก็เป็นเราก็พอจะต่อสู้มันได้เราคิดอยู่ในใจออกมา แต่เอากับมันอยู่อะไรมันจะเบียดเบียนเราเราจะเอากับมันอยู่ หลวงปู่ก็หัวเราะไปทำข้อวัดทุกวันทุกวันนะไม่ได้ขี้เกียจขี้คร้านนะ พอบ่ายลงก็ปัดกวาดเหมือนพระละปัดกวาดลานวัดเหมือน กวาดตาดเขาเรียกว่ากวาดตาดทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วน่าจะส่งน้ำกันไปอาบน้ำตากน้ำขึ้นมาจากหนองจากบ่อพุ่นนะขึ้นมาใส่ตุ่มใส่องค์ไว้ไปหามขึ้นมาเต็มหมดทุก
ครั้นเมื่อหลวงปู่บวชเป็นผ้าขาวแล้วก็ได้ติดตามพระอาจารย์คำดีไปอยู่ที่วัดป่าติรีธรรมจังหวัดขอนแก่น ปรนนิบัติรับใช้ท่านอยู่ทุกวัน ท่านผู้ชมครับ ตำนานของหลวงปู่ท่อนแห่งวัดศรีอภัยวันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
สนับสนุนโดยไชน่าทาวน์คอนโด ถนนรามอินทราซอย แปด ผ่อนคุ้มกว่าเช่า เข้าอยู่ได้ทันที
หลวงปู่ท่อนเข้านาคอยู่ห้าเดือนด้วยกัน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจนถึงเดือนมิถุนายน พระอาจารย์คำดีก็ได้พาหลวงปู่ไปปลีกวิเวกที่บ้านเหล่านาดีบ้านหนองบัวหลังจากนั้นท่านก็ได้พาหลวงปู่ท่อนไปบวชที่วัดศรีจันทราวาสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโดยมีท่านพระครูพิสารสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูคัมภีรนิเทศ เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระมหาสุพจน์ อุตตโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อได้บวชแล้วก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าชัยวันบ้านศรีฐานจังหวัดขอนแก่น ในพรรษาแรกพระอาจารย์คำดีก็ได้ฝึกให้หลวงปู่ท่อนแสดงธรรมสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับพระรูปอื่นๆโดยในครั้งแรกให้เทศตามหนังสือ ซึ่งบรรดาญาติโยมต่างก็ชมกันว่าท่านเทศคล่องดี ครั้นเมื่อพรรษาที่สองหลวงปู่ได้จำคำเทศของพระอาจารย์นำมาแสดงธรรมด้วยตนเองจนเป็นเหตุให้หลวงปู่เป็นพระนักเทศที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นงานบุญใดๆก็ตามหลวงปู่จะต้องได้รับนิมนต์ให้แสดงธรรมะอยู่เป็นประจำ และก็เนื่องมาจากลีลาการเทศของหลวงปู่มักจะสอดแทรกอารมณ์ขันเข้าไปด้วย จึงทำให้บรรดาญาติโยมมักจะนิมนต์ท่านแสดงธรรมะในรอบดึกเพื่อปลุกให้ญาติโยมที่ง่วงเหงาหาวนอนให้ตื่นตัวอยู่เสมอๆแล้วก็ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงปู่ท่อนได้เดินทางมายังจังหวัดเลยกับพระอาจารย์คำดีและก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำผาปูตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย ซึ่งในเวลาต่อมาพระอาจารย์คำดีประภาโสได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูญาณทัศสีหลวงปู่ท่อนอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำผาปูได้สองพรรษาก็มีญาติโยมนิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำตีนผา อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอยู่ได้หนึ่งพรรษาพระอาจารย์คำดีก็ได้เรียกหลวงปู่ให้มาอยู่ใกล้ๆเพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยในยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคชราจนกระทั่งพระอาจารย์คำดีได้ถึงแก่มรณภาพไป ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย บรรดาญาติโยมได้ไปนิมนต์หลวงปู่ให้มาจำพรรษาอยู่ที่สุสานบ้านนาโป่ง โดยพำนักอยู่ที่นั่นพร้อมกับสร้างกุฏิชั่วคราวให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม และก็ในเวลาต่อมาหลวงปู่ท่อนก็เริ่มก่อสร้างและก็พัฒนาจากสุสานบ้านนาโป่งมาเป็นวัดศรีอภัยวัน โดยเริ่มจากกุฏิหลังเล็กๆจนถึงปัจจุบันนี้มีความเจริญสวยงามมีศาลาอเนกประสงค์พร้อมกับสร้างสระน้ำสำหรับเอาไว้ใช้สอยและก็ได้ก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆมากมาย
ถ้าไม่สั่งไปไหนก็ช่วยพัฒนาท่านอยู่นั่นแหละ ทำผาปู ช่วยสร้างศาลาช่วยสร้างเสนาสนะหลายๆอย่างนับไปทั่วละ เป็นกำลังเป็นเป็น รุ่นแทรกเตอร์คนเถอะบุกเบิกมันเนาะ เอาทุกอย่างเลยถากไม้ใส่กบเป็นทุกอย่างเลยตรงนี้ พอโตมาสักหน่อยก็ได้ขอมาอยู่วัดศรีอภัยวันนี่ลังว่าล่ะท่านให้มาอยู่ที่นี่ ท่านก็มาดูด้วยหลวงปู่มาดูสถานที่ด้วยท่านชอบก็อยู่ที่นี่แหละชอบแล้วเราก็เลยมาอยู่จำพรรษาปีสองพันห้าร้อย ปีสองพันห้าร้อยพอดีเข้าพรรษาที่นี่ หาห้าร้อยหนึ่งแม้ว่าพัฒนาปีสองพันห้าร้อยนั้นออกพรรษาจากบ้านตีนผาก่อน แล้วจึงค่อยกลับมามารับกฐินเสร็จแล้วก็ออกมาอยู่ที่นี่สองพันห้าร้อยอยู่ ว่าพัฒนาที่นี่มาปีสองพันห้าร้อยหนึ่งก็อยู่จำพรรษาตั้งแต่นั้นมา ญาติโยมคนนั้นมารับเป็นเจ้าของกุฏิหลังนี้ ญาติโยมคนนั้นเป็นเจ้าของหลังนั้นหลายคนหลายคนก็ได้ห้าหกหลังสิบหลังไปละ เป็นเจ้าของกุฏิก็มารอน้อยๆพออยู่จำพรรษาได้ ห้องน้ำห้องส้วมก็ธรรมดายังไม่พัฒนาเต็มที่ อยู่ได้มาอยู่ที่นั่นก็เริ่มมาปลูกสร้าง ศาลายกศาลาหลังอยู่เดี๋ยวนี้ศาลาการเปรียญเดี๋ยวนี้ เราออกเองออกแปลนเอง คนอื่นออกแปลนให้ไม่ชอบใจ
ถึงแม้ว่าขณะนี้หลวงปู่ท่อนญาณธโรจะย่างเข้าสู่วัยชราแล้วก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าความแก่ชรานั้นเป็นเรื่องของร่างกายส่วนจิตใจนั้นไม่ได้แก่ชราลงไปด้วยเลย หลวงปู่ยังเป็นผู้ที่มีจิตใจสบายๆมีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานผิวพรรณผ่องใสสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆได้อย่างมากมายและมีความจำแม่นยำไม่มีอาการหลงหลงลืมลืมทั้งนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าหลวงปู่ได้ฝึกหัดบริหารจิตมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนั่นเอง หลวงปู่จึงเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญามีความฉับไวอยู่เสมอๆสามารถทำหน้าที่การงานต่างๆตามปฏิทินภารกิจที่มีเกือบทุกวันได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลวงปู่ท่านมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเสมอและให้ความสงเคราะห์ศิษยานุศิษย์ด้วยดีตลอดมาพร้อมกับเอาใจใส่รับใช้ครูบาอาจารย์และมีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือหมู่คณะและศิษยานุศิษย์และมีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคคลทั่วไป และณโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทุกท่าน ได้โปรดรับพรอันประเสริฐเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวจากหลวงปู่ท่อนญาณธโรแห่งวัดศรีอภัยวันอำเภอเมืองจังหวัดเลยณบัดนี้
พวกใหม่ๆมาใหม่ๆสนใจปฏิบัติธรรม หลวงปู่ก็ทำพิธี ให้ถึงพระไตรสรณคมซะก่อน สมทานศีลห้า แล้วก็ประกาศปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ผู้หญิงก็เป็นอุบาสิกาผู้ชายก็เป็นอุบาสกจริงจังใจสะก่อน ไม่ใช่จู่ๆไปจะมาปฏิบัติธรรมกันโลดมันไม่ใช่ ปฏิบัติอย่างนั้นมันก็ลำบากต้องมีพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งทางจิตใจจริงจังซะก่อน สิ่งอื่นจึงจะไม่รบกวน พวกวิญญาณทั้งหลาย พวกภูตผีปีศาจอางักลักคนปูตายาบ้าน ผีฟ้าผีแถนผีนอนตาทอกตีนจุ่มวลินทุมผีอะไรที่มันมา ชอบสิงคนน่ะ ถ้าเรามีพระไตรสรณคมและผีเรานั้นไม่มาสิงเป็นอันขาด มาวันนี้พร้อมมาวันนี้พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเอาทีละเรื่องก่อนครับ
โอเค อ่าที่ฐานเอา
ครับ
อาชยังเดวมนุสสานังชโยโหตุ ชยังเดวมนุสสานังชโยโหตุ ชยังเดวมนุสสานังชโยโหตุชยสิทธิสนังลาภังลาภังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุยวันโนจะโภคังวุติเจยัสวัตตวัสสาจายุจาชีวสิทธิปวันตุเต เหลือกินเหลือใช้ไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยมหาศาล ทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่อง ทำการงานกิจการงานอะไรก็มีรสนิยมมหาศาล
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของหลวงปู่ท่อนญาณธโรแห่งวัดศรีอภัยวันอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ พร้อมด้วยพรอันประเสริฐที่ท่านมอบให้กับทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองและครอบครัวครับ รายการเปิดบันทึกตำนานของเราจะพบกับท่านใหม่ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้วันนี้ผมวิชิตปิยะกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ